ฟิล์มรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Edition Ceramic 20% ของแบรนด์ SKOOL ความหนา 2 ชั้นนะครับ จะเป็นเกรด USA เดี๋ยวเรามาลองวัดกันดูว่ากันความร้อนได้ขนาดไหน ค่า VLT 75.3 UVR 99.6 IRR 94 ตัวนี้คือเนื้อฟิล์มนะครับ ฟิล์มรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่สว่างที่สุดเหมาะสำหรับติดตัวอาคาร ติดบ้านเรือน หรือติดร้านทอง หรือติดสถานที่ที่ต้องการความสว่างนะครับ มองจากภายนอกได้เห็นแบบได้สว่างเหมือนเดิม เราจะนำมาติดอาคาร ตัวนี้คือหน้างานของเรา เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าหลังจากติดตั้งไปแล้ว อุณหภูมิภายในอาคารจะลดลงได้ขนาดไหนนะครับ บ้านของลูกค้าด้านหน้าจะเป็นกระจกหมดเลย
ขึ้นมาใหม่ใช้ ปีนี้
เลี้ยงออกเลี้ยงห้ามเสียง น้ำถือหนูพ่อ
ปิดใช่ไหม
ตัวนี้
ดำเอาสเกลข้างบน เอาบิดมาดิ ไม่ดำ
อะไร
เอาบิดมาดิอันนี้ชนขอบกระจกไง
ไม่เกี่ยวเงี้ยนี่ไปเลย มันเดี๋ยว
ไม่ได้ข้างล่างมันเบี้ยว
ไม่เฮียเอาลงตรงกลางไปก่อนปล่อยมันเลยตรงนี้มันจะตัดเอง
มันไม่ถึงขอบกระจกเนี่ยมันต้องเบี่ยงทางซ้ายหน้าปองใหญ่นะดำ แต่ปองใหญ่จะเป็นน้ำยา
เออ แกมันจะพี่เพื่อนอะไรเรื่องไม่ได้
ครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องสำหรับการทดสอบความร้อนนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิภายนอก อุณหภูมิภายนอกนะครับ เวลาบ่าย 2:15 นาทีอยู่ที่ 37 องศาเซลเซียส ตัวนี้อุณหภูมิที่กระจก ตัวนี้เป็นกระจกที่ยังไม่ได้ผ่านการติดตั้งฟิล์ม เดี๋ยวเรามาลองยิงดูว่า อุณหภูมิเท่าไหร่ อุณหภูมิของกระจกอยู่ที่ 36.7 องศาเซลเซียสนะครับ เป็นกระจกที่ยังไม่ได้ติดตั้งฟิล์มกรองแสงกันความร้อน เป็นกระจกที่ติดตั้งฟิล์มไปแล้วนะครับ จะอยู่ที่ 34.6 องศาเซลเซียส ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ติดตั้งฟิล์มกรองแสงแล้ว ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ยังไม่ได้ติดฟิล์มกรองแสง ความแตกต่าง ฝั่งนี้จะเป็นกระจกที่ยังไม่ได้รับการติดตั้งฟิล์ม ณ เวลาตอนนี้อยู่ที่ 37 องศาเซลเซียส อุณหภูมิ ที่ผ่านกระจกมาแล้วอยู่ประมาณ 40.9 อุณหภูมิที่กระจกอยู่ที่ 36.9 ภายในห้องอยู่ที่ประมาณ 34.3 อันนี้ไม่ได้เปิดแอร์นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดู ห้องที่ได้รับการติดตั้งดูแล้ว ว่า อุณหภูมิอยู่ที่กี่องศา
ข้างนี้นอนข้างนอน
ครับ เวลาขณะนี้ก็เป็นเวลา 9:16 นาที หลังจากที่เราได้ติดตั้งฟิล์มกรองแสงกันความร้อนอาคารเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันว่าหลังจากติดตั้งไปแล้ว อุณหภูมิ ที่กระจก กับอุณหภูมิภายในห้อง จะลดลงขนาดไหนนะครับ อุณหภูมิที่กระจก ตอนนี้อยู่ที่ 36 องศาเซลเซียส อุณหภูมิภายในอาคารจะอยู่ที่ 33.5 องศา ก็ลดลงประมาณ 2 องศาก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ใสที่สุดแล้วก็กันความร้อนได้ดีที่สุด ฟิล์มกรองแสงรุ่น SKOOL Edition Ceramic รหัสรุ่น SK-80E4 นะครับ มุมมองด้านในอาคารหลังจากการติดตั้งฟิล์มกรองแสงก็ยัง สว่างใสชัดเหมือนเดิมนะครับ ไม่บดบัง ทัศนวิสัยด้านนอก นี่จะเป็นด้านหน้าอาคารที่ได้รับการติดตั้งฟิล์มกรองแสง Edition Ceramic ของแบรนด์ SKOOL นะครับ ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นมุมมองภายนอก มองจากด้านนอกก็ ไม่บดบังวิสัยทัศน์เหมาะกับการติดที่จะ กับบ้านหรืออาคารที่ต้องการโชว์ภายในนะครับ เช่นโชว์งาน built-in โชว์สินค้าภายในร้าน ร้านธงร้านทอง ร้านกาแฟ สามารถติดได้หมดเลยนะครับ กันความร้อนได้ดีเยี่ยม แล้วก็ ไม่บดบังวิสัยทัศน์ การมองจากด้านนอกนะครับ ครับร้านของเราก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะสั่งซื้อฟิล์มอาคารรุ่นนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ในเบอร์ที่ สามารถติดต่อเข้ามาได้ ใต้ ดิส สามารถติดต่อเข้ามาได้ใต้ description ด้านล่างคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ